สำหรับลูกค้า วี ไอ พี ต้องเป็นอันนี้เลยนะคะ
วัน
กินทุกวันกินประจำกินจนให้แบบ
ไม่มีเบื่อ
เบาหวานนี่ตายกันไปข้างหนึ่งเลยนะคะ
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
มันอร่อยจริงๆไหมเนี่ย อร่อยเนาะ โอ้ เข้ากันพอดีเลยนะ <laughs> น้ำลำไยนะเนี่ย แล้วก็อะไร สุกี้ โอ้โห คิดได้ยังไงนะ
สั่งเบียร์เบียร์มาขึ้นมาสองคนแล้วแฟนอยู่มาเป็นหลังเบียร์ก็
มีที่นี่ที่แรกหรือเปล่าไม่รู้นะ สุกี้น้ำลำไยน่ะ แก้วเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบเก้าค่ะ
ร้อยห้าสิบเก้านะคะ แก้วใหญ่ๆจุกๆไปเลยนะ กินกี่คนคะ
ค่ะ คนเดียวเนี่ยแหละค่ะ แสดงว่าสายลำไยของแท้
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ ค่ะ
ดูดีๆนะคะ
ดูดีๆนะคะ
ค่ะร้อยห้าสิบเก้าบาท
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ
เนื้อพูนๆจุกๆอย่างนี้เลยค่ะ
ถั่วไข่ลูก
ถือไหวไหมโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย
ใครที่บอกว่าอยากจะได้เกี๊ยวซ่าแบบ feel ไทยบ้านมันมีไส้ลาบหมูอีสานแซ่บนะจ๊ะแล้วก็มีไส้พิซซ่าราดชีสเออ ราคาเริ่มต้นเนี่ยชุดละ
ได้ก็ลูก
หกสิบ
ได้ไหมลูก ได้ไหมครับ สองมือนะลูกนะ สองมือนะ
สวย
โอ้
จุกเลย
ย
ซื้อ
โอ้จะไม่ไหวแล้ว
หกสิบเก้าบาทนะคะเริ่มต้นชุดละยังถั่วไข่ลูก
ถือไหวไหมโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย
ใครที่บอกว่าอยากจะได้เกี๊ยวซ่าแบบ feel ไทยบ้านมันมีไส้ลาบหมูอีสานแซ่บนะจ๊ะแล้วก็มีไส้พิซซ่าราดชีสเออ ราคาเริ่มต้นเนี่ยชุดละ
ได้ก็ลูก ได้ไหมลูก ได้ไหมครับ สองมือนะลูกนะ สองมือนะ
สวย
โอ้
จุกเลย
ย
ซื้อ
โอ้จะไม่ไหวแล้ว
หกสิบเก้าบาทนะคะเริ่มต้นชุดละ
จะมีแบบว่า อันนี้ร้อยห้าเก้าค่ะ เป็นภูเขาไฟ ธรรมดาก็ได้ ธรรมดาที่คิดเนาะ บาทนะคะ อันนี้จะอะไรคะถ้าจะอี้ ถ้าจะอี้กะค่ะ จะอี้นี่ร้อยห้าเก้าจ้า
คนเดินเยอะมากนะ นี่ไงเอามาวางให้แล้วไง เออ ขอบคุณค่ะ สวยๆคนหล่อ คนหล่อขายของแบบเสียบไม่สวย สวยไหม ช่วยยกหน่อยไหม ฮะ ช่วยยกหน่อยไหม ฮะ เติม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  ที่จะตักเสิร์ฟแล้วหนึ่งแก้ว อืม โอเค เราก็จะตัก อันนี้ อือหือ หนึ่งแก้ว หนึ่งแก้วนี้เท่าไหร่คะ
แก้วสี่สิบบาท
สี่สิบบาทก็ถือว่าไม่แพงนะให้เยอะเกินนะเนาะให้เยอะมาก ต้องตัด <laughs> หนึ่งแก้วนี่สี่สิบบาท ก็ไม่แพงนะคะ อืม โอเค เยอะมาก ขออีกหนึ่งแก้วนะคะ กับน้ำลำไยแก้วใหญ่ๆ หลังอาหารมื้อเที่ยง นี่เลย แก้วใหญ่เต็มมาก แก้ว เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
สิบถุงอย่างต่ำ
ห้าสิบถุงอย่างต่ำ โอ้โห ห้าสิบถุง ถุงละกี่กิโล
ถุงละห้ากิโล
ห้ากิโลห้าสิบถุง โอ้โห แต่ไม่พอแน่เลย
ไม่พอ
ก็อย่างน้อยมีสต็อกไว้แล้วเนาะ
ใช่
ต้มเตยก่อนให้หอมๆ และนี่ก็คือลำไยที่สต็อกไว้นะคะ เยอะมาก กี่ลังไม่รู้อะเยอะ จนไม่รู้จะเยอะยังไงละ อันนี้หม้อขนาดใหญ่ อันนี้เขาเรียกว่าหม้อกี่กี่นิ้วเนี่ย
ห้าสิบ
ห้าสิบเลยเหรอ โอ้โห ต้มกี่กิโลห้าสิบเนี่ย ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบโล แต่หม้อมันใหญ่จริงๆเลยเนาะ
ยี่สิบที่ไหน เออเออเออ
โอ้ <laughs> ใหญ่จริงๆ ใหญ่ของแท้ น้ำลำไยสดๆ นี่หม้อหม้อเล็กหน่อย
วันนี้เราจะมาทำน้ำลำไยสดกันค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องเอาลำไยไปแกะเปลือก แล้วก็คว้านเม็ดออกมา จากนั้นก็ต้องนำไปล้างหลายๆน้ำ แล้วก็ล้างใบเตยให้สะอาด ล้างทีละใบค่ะ จะได้สะอาด จากนั้นก็เอาใบเตยไปต้ม ในน้ำร้อน น้ำสะอาดนะคะ และปล่อยน้ำต้มให้เดือด เดือดมากๆ ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดหน่อยเท่าที่เราต้องการไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าลำไยมันหวานอยู่แล้ว หลังจากน้ำเดือดได้ที่แล้ว ก็ใส่ลำไยลงไปต้ม หม้อนี้เราจะต้มเนื้อลำไยที่ห้ากิโล ใส่ให้หมดเลย จากนั้นก็ยกหม้อลงจากเตา พักไว้ให้น้ำลำไยเย็น เพียงแค่นี้เราก็จะได้น้ำลำไยต้มที่แสนอร่อย